เพลงรมิดาแก้วเสถียรแถลงข่าวยุติสัญญาออกจากค่ายของครูไพบูลย์แสงเดือนพร้อมตอบทุกประเด็นร้อนโดนกล่าวหาว่าเป็นมือที่ 3 หลังจากนี้สามารถร่วมงานกับครูไพบูลย์ได้ไม่มีปัญหาส่วนงานเพลงตั้งใจทำเพลงใหม่ออกมาเรื่อยๆในสังกัดค่ายตัวเองกับคุณพ่อ
คือน้องเพลงอยากออกมาทำเองกับคุณพ่อค่ะ เพราะว่าก่อนที่จะเข้ามาอยู่ในค่ายก็คือ เคยมีค่ายเพลงเล็กๆที่เคยทำกันไว้กับคุณพ่อค่ะ แล้วก็ ออกมาช่วงนี้ก็ใกล้ที่จะเข้ามหาลัยแล้วค่ะ ก็เลยออกมาเตรียมตัวเข้ามหาวิทยาลัยก็โอเคค่ะ อาจารย์ก็โอเคก็ให้กำลังใจค่ะว่าอ๋อยังรักเหมือนเดิมนะ มีอะไรก็ทักมาหาแกได้ค่ะ ทักมาหากันได้ทักมาพูดคุยกันได้อะไรประมาณนี้ ให้เหตุผลว่าออกมา ทำค่ายเองค่ะ ก็ทำกันเองกับคุณพ่อค่ะ ก็คิดเอาไว้ว่าจะมีซิงเกิลเพลงใหม่อย่างน้อย1เพลงก็1เดือนค่ะนี้น้องเพลงเซ็นสัญญาไว้5ปีกว่า ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ได้3ปีแล้วค่ะ ก็มี ไปคอนเสิร์ตรับงานเอง อันนี้อาจารย์ก็ไม่ได้ ติดขัดอะไรก็รับงานได้ค่ะเหมือนเดิม ผลงานเพลงก็ทำในช่องของหนูค่ะ เป็นช่องเพลงรมิดา Official ค่ะทำผลงานเพลง cover ซิงเกิลอะไรประมาณนี้ค่ะ1-2 ปีแรกก็ทำให้อยู่ค่ะ คือระยะทางการไปทำเพลงในค่ายเพลงก็ไกลค่ะ ก็เลย อยากมาทำเองกับคุณพ่อดีกว่าก็เนื่องจากติดเรียนมหาลัยด้วยค่ะ ก็เลยเกรงว่าเวลามันจะไม่พอค่ะ ก็เลยนั่นแหละค่ะ ขอออกมาก่อน ก็น้องเพลงคิดว่าไม่น่ามีค่ะ เพราะว่าพี่ๆ FC ก็น่าจะเข้าใจดีค่ะว่าในเราต้องออกมาผลักดันตัวเองค่ะ ยืนด้วยลำแข้งของตัวเอง ก็ support ค่ะ มีโอนค่าเดินทางให้ก็มีค่ะ ค่าที่พักอะไรประมาณนี้ครูแกบอกว่าเดี๋ยวแกจะไปดูให้ค่ะว่าอ่ะสัญญาน้องเพลงจะหมดแล้วนะ เดี๋ยวครูจัดการให้อะไรประมาณนี้ค่ะ
ก็คือขอยกเลิกสัญญา
ใช่ค่ะไม่มีค่ะ ไม่มีค่าเสียหายก็คือออกมาทำเพลงใช้ชีวิตได้เลยค่ะ ไม่มีกำหนดค่ะ รับงานเองได้ถ้ามีเพลงใหม่กับค่ายก็อาจารย์ก็จะเรียกไปอัดอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เป็นคิวเป็นคิวไป ก็อันนี้อาจารย์ไม่ติดเลยค่ะแบบว่ารับงานเองก็คือได้แบบเปอร์เซ็นต์ไปเลย
อ๋อหมายถึง
ก็ถ้าสมมุติว่าถ้าครูมีคอนเสิร์ตใช่ไหมคะก็ไปกับทางค่าย อันนี้ก็คือส่วนแบ่งให้ทางค่ายด้วยค่ะแบบแบ่งเป็น 50-50 อะไรประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวก็ออกมาทำเองกับคุณพ่อค่ะ เพราะคุณพ่อหนูก็เป็นครูดนตรีค่ะ
อ่ะ
คุณพ่อก็มีความเชี่ยวชาญในด้านของดนตรีแบบเรียบเรียงผลงานเพลงอะไรประมาณนี้ค่ะช่วงนั้นหนูชอบพี่กระต่ายมากนับว่าเป็นแบบว่าไอดอลเลยค่ะ แบบชอบมากฟังเพลงของพี่กระต่ายทุกเพลงเลยค่ะ แล้วก็ วันนั้นไปเจอแกอยู่ร้านอาหารนะคะ ก็ไปคุยกับอาจารย์ไพบูลย์ว่าชอบพี่กระต่ายนะ แบบหนูก็ส่งผลงานเพลงไปให้แก แกก็เลยเห็นผลงานหนูก็เลยรับหนูเข้าไปอยู่ในค่ายคือหนูรัก ของทั้งสองฝ่ายหนูก็เป็นคนกลางค่ะอ๋อตอนนั้นพี่กระต่ายยังมีสัญญาอยู่ค่ะ
อ๋อยังอยู่เหมือนกันอ๋อ
ใช่ยังอยู่ก็มีแบบว่าถ้ามีเรื่องอะไรก็ทักมาปรึกษาแกได้ค่ะ เรื่องทำเพลงอะไรประมาณนี้ค่ะ มีปัญหาอะไรแกก็ช่วยได้ค่ะ ทักมาได้อะไรลิขสิทธิ์ของทางค่ายเลยค่ะ
อ่ะแล้ว
ค่ายเป็นคนหาเพลงให้อะไรประมาณนี้
อ่ะ
นี่ก็ไม่น่าจะให้ร้องค่ะเพราะว่าออกมา
เออ
นี้มี2ผลงานเพลงค่ะมีเพลงจะจีบก็รีบบอกแล้วก็ดองดิงดองเวอร์ชั่นใหม่เร็วนี้กำลังจะออกค่ะอยากให้ทุกคนเข้าไปฟังเพลงใหม่เข้าไปติดตามเพลงใหม่ของน้องเพลงด้วยนะคะชื่อเพลงว่าดองดิงดองนะคะเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะมีเวอร์ชั่นใหม่ที่สนุกจั๊วจ้าดกว่าเดิมก็คือวันนั้นใช่ไหมคะที่หนูไปบ้านของครูไพบูลย์ค่ะก็เราก็ไปคุยเรื่องงานกันก็ทำธุรกิจลูกชิ้นใช่ไหมคะลูกชิ้นก็ นั่งคุยกันก็เห็นตุ๊กตาโดเรมอนค่ะก็เลยหยิบมาถ่ายรูปแบบเล่นๆอะไรประมาณนี้ค่ะ
คนก็เลยติด
แกก็ให้ตุ๊กตาหนูก็หนูก็เพิ่งมาเห็นค่ะก็ พอรูปนั้นลงปุ๊บหนูก็เพิ่งมาเห็นว่าอ๋อเขาเคยถ่ายกันมาแล้วหรออะไรมานี้ ค่ะไม่ค่ะคนละตัวตัวนั้นมันแลบลิ้นถ่ายแบบว่าถ่ายเล่นๆกันแบบหยิบมาถ่ายแบบมอบให้อะไรประมาณนี้ค่ะก็ไม่ได้ติดอะไรแต่คนก็ยังมาแบบคอมเมนต์คือทุกคนเขาพากันเข้าใจผิดตั้งแต่หนูคือหนูเข้ามาอยู่วันแรกก็คือโดนกระแสดราม่าแบบหนักมากเลยค่ะโดนว่าเป็นแบบ
อ๋อ ก็ไม่คิดว่า
เป็นคนน้อยของเขาหรือเปล่าอะไรแบบนี้ใช่
เมียน้อยเมียน้อยอ่ะเมียน้อยอ่ะเมียน้อย
ใช่คนน้อย ค่ะแต่ก็ไม่ใช่ความจริงค่ะก็เป็นลูกศิษย์แบบเด็กในค่ายกันธรรมดาค่ะก็รู้สึกเสียใจค่ะก็เก็บตัวค่ะจากที่เคยร่าเริงก็ อยากอยู่คนเดียวอะไรประมาณนี้ค่ะเพื่อนก็แบบซุบซิบมาอย่างเงี้ยเพื่อนที่โรงเรียนก็จากที่เคยคุยกับหนูก็ แบบว่าเขาไม่ค่อยเข้ามาคุยกับหนูค่ะเคยบอกกับพี่ๆเขาไปแล้วค่ะรอบนึงในไลฟ์สดว่าไม่ได้เป็นจริงเหมือนที่ในข่าวเขาพูดนะอะไรประมาณนี้เป็นแค่ลูกศิษย์ในข่าวนะคะในโซเชียลก็มันไม่ได้เป็นความจริงนะคะเหมือนที่ใครเขาพูดนะคะหนูก็เรียนหนังสืออยู่นะคะตอนนี้ใช่อันนี้ครูก็ไม่ได้ซีเรียสค่ะครูก็ตกใจว่าช่วงแรกโอ้แบบเป็นข่าวเลยเหรอน้องเพลงอะไรประมาณนี้ก็ส่วนมากมีหนูค่ะไปแก้ข่าวก็บอกว่าคอนเทนต์หนูไม่เคยคิดอยากจะออกจากค่ายค่ะเพราะว่า หนูโฟกัสในการสร้างสรรค์ผลงานเพลงมากกว่าก็เลยแบบคนเขาอาจจะยังไม่ได้สัมผัสน้องเพลงจริงๆก็ได้แบบถ้ามาสัมผัสกับหนูแล้วก็อาจจะเอ้ยหลงรักหนูก็ได้อะไรประมาณนี้จากเกลียดก็จะกลายเป็นรักอะไรประมาณนี้อยากขอขอบพระคุณนะคะอาจารย์ไพบูลย์มากๆที่คอย support หนูตั้งแต่ที่หนูเข้ามาอยู่ในค่ายวันแรกจนถึงทุกวันนี้นะคะยังไงก็ขอขอบคุณ มากๆเลยนะคะยังไงหนูก็ มีโอกาสก็จะไปแวะเยี่ยมเยียนอาจารย์เหมือนเดิมค่ะ อยากออกไปดำดึมดึมออกไปโชว์ความสะบึมในวันที่มันยังอึมครึมมาฟิตร่างกายให้มันดองดิ้งดองดิ้นรนอยู่ในเมืองใหญ่ต้องเจออะไรมากมายฉันแค่อยากพักผ่อนคลายเอาเพื่อนหญิงเพื่อนชายเรามาดิ้งกันนะฝากเข้าไปฟังผลงานเพลงใหม่ของน้องเพลงด้วยนะคะทางช่อง YouTube เพลงรมิดา Official แล้วก็ TikTok เพลงรมิดา Official นะคะ